เฮ้ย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 โอ้โห คนมาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวมา
เอาช่วงนี้นางรำจ๋าขอเอวหวานหวานหนึ่งที
น้องๆจับจ้องอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อาเชิญนี้พร้อมกันพร้อมกัน
เฮียก็หน้าผมยาวจ้องตาโอ้โหสาวบางโพและนี่โก้จริง
ลาสาวบางโพนี่โก้จริง
ๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋กันน้องชามชามใครกันแต่ละสวยบ้านละทงสิง
ลาตัวละไม่ลาโทเต็งลาตัวละไม่ลาทุกเต็ง
ลูกทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงใดมาเปรียบละเทียบสารบางโพ
อาเทียมสาวบางโพอาเทียมสาวบางโพ
ราศีความผมเธอ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพแล้วนี่โก้จริงๆ
สาวบางโพนี่โก้จริง
สาวบางโพแล้วนี่โก้จริง
สาวบางโพนี่โก้จริง
ๆสาวบางโพแล้วนี่โก้จริง
สาวบางโพนี่โก้จริง
ๆสาวบางโพแล้วนี่โก้จริงๆ เอาทีนี้ขอขึ้นมาจัดให้ตามคำขอด้วยแล้วกันนะครับผมเพลงเอาใจวัยรุ่นเทใต้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเมฆลาล่อแก้วในตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ จะได้ไปใช้ในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมชื่นชอบผลงานเพลงอะไรสามารถแนะนำพวกเราได้เลยแล้วกันนะครับผม
เมฆลาสถาลแก้วละมาตุ้นแล้วก็รีบตามออกไป วันนั้นบอกว่าขับลมเมฆลาน้ำมนต์ยังก็ไม่สนใจเรามาตู้จากหน้ามือน้ำลายก็ยืนอย่างแก้วแม่นในอเมฆลาก็เปิดปิดไป เรามาต้นงุนหงิดว่าบ้านพิงเลย เฮ้เฮ้คนโสดเรียนเชิญเถอะ ลองรออยู่กลางคนฟ้าบางทีเมฆลาพาออกทันใดส่วนแก้วที่ติดมาที่แดงจะจ้าด้วยความมั่นใจเรามาตุ้นตะลึงทือขยับคว้าถุงมือที่ฟังมุกเอาไว้แซงมาแบบอยากลงแก แล้วมาตุ้นเห็นแล้วเวียงว่าโนไป มาเฮ้เฮ้เฮ้โยกไว้โยกไว้ เรามาตุ้นเพียงควานยังดังสะพานไกลไกลไกลยังไม่ถูกน้องเมฆลาเจสายเช็ดคว้าที่ภาพใหญ่แล้วมาตู้จะหมดแรงไล่ฟันไล่แทงไปไม่ได้ดังใจอเมฆลาไม่อยู่นิ่ง เปิดโชว์ละชิงแล้วมาตู้ผิงเลยมาเฮ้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 อเมฆลาที่ถอนตันแล้วมาตู้ไล่ถอนโลกโหวายและควักคว้างกับมือที่เคยสร้างชื่อเอาไว้มากมายมันถูก นวลน้องไม่ขลากิดลอกเก็บลึกข้างในหลังจากนั้นอีกไม่ช้า ฝนตกลงมาเย็นฉ่ำหัวใจ เอาเฮ้ยเฮ้ยมา
มือกีตาร์โซโล่ด้านซ้ายของผมนะครับผมอาจารย์วินไม่เด่นมาพูดเพชร
เยอะไหม อาเชิญนี้พร้อมกันพร้อมกันเอา one two three เรามาตูนเวียงควานเสียงดังสะท้านไปไกลแสนไกลยังไม่ถูกน้องเมฆลาเช็ดซ้ายเช็ดขวาที่เพิ่งใจเรามาสู้ชะมดแรงไล่ฟันไล่แทงแต่ไม่ได้ดังใจอาเมฆลาไม่อยู่เร็ว อาเปิดโชว์ละชีแล้วมาตูนวิ่งไล่ อ๋อแสงไฟนี่เอง อเมฆลาถึงทางตันละมาตุ้เล่นหันล่วงคอไว้และควักตะควานคู่มือที่เคยสร้างชื่อเอาไว้มากมายฟันถูกนวลนวลน้องเมฆลากิดเล่าเก็บลึกข้างในหลังจากนั้นอีกไม่ช้า ฝนตกลงมาเย็นฉ่ำหัวใจ มา
อาทิตย์ที่เขาขึ้นมาเช่นกันครับผมเอาใจไม่รู้เทใต้ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผมพุทธภาตามคนของพุ่มดาว
ครับ เริ่มต้นไปตั้งว่าใหม่ต่อ
อาจารย์นักดนตรี Let go
เย้ เตรียมตัวเธอทุกคนเตรียมตัวเธอ มา one two three four เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
หอมรันจวนใจแต่กิ่งการบาลทาแลลมราพีลาดอกสีแดงหน้าสวนชมล้อมันแรงมาดมชวนชา ป่า พระพุทธบาตาห่มไว้ผมยาวเลิกโตเต็มสอบบอกไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบนสตาร์ส่วนสองสวยเกินใคร ได้สิร้องได้ช่วยกันเด้อ ให้เขาเด็ดให้เขาโดนเธอและก็สมเดือดใจเขาได้ฟังเธอแรงเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอเลยรู้ตัว ก็ทิ้งก็ทำเราไม่ลงงมงายที่ก็แรงว่าแค่ก็ลงคงไทยก็นำวันอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอเรา เป็นดังดอกไม้ พร้อมกันพร้อมกัน ว่าสว่างกินแล้วเพราะว่าหัวนั้นมันน่าจวนใจ แต่กินกาบาลาทางแรงลมเราพี่ดอกอาซีแรงหน้าชวนชมล้อมันแรงมาดมชวนชา ตา เอาช่วงนี้นะ
เราได้ช่วยกัน
ให้เขาเห็นให้เขาลง พอได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ไหลเขาไม่รักเธอแล้วตัวมา ก็ทิ้งตัวทำให้กันไม่ลงงมงายที่ก็แรงว่าแค่ก็ลองคงทายคนนั้นฟังอย่างนี้ก็คือร่างกายของเธอเรา เป็นดังดอกไม้ Let's go มา ว่าส่งมากินหัวหน้าหัวนั้นหนักจวนใจอีแต่อักกิงอาการบายาชาแรงลมราพีดอกสีแดงหน้าชวนชมล้อมันแรงมาดมชวนชา ตอนนี้เรากันนะครับผมเอาใจคนสวยในตรงนี้ด้วยกันลืมหัวซิบลืมหัวซิบเจอ
ลืมหัวสิ โอ้ โอ้ละนา โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แต่งตัวมาแมนหุ่นปานราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานราโกสิบมาโหดมาชอบคือคักแน่นอนอายสากบ่อยากอายตอนบอกนะผู้สาวสากบ่อยากอายตอนบอกนะผู้สาวกางเกงในสีเขียวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนาไม่ได้ใส่มา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจน้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นกว่านั้นแต่งมาพอคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หูสิบอ้าวลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  เอาพิเศษให้คุณแม่อีกสักผลงานเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยในแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครที่ว่าบ้านนอกก็สร้างเพราะขึ้นชื่อว่านางฟ้านรกแตก ใครบูลลี่มาก็แล้วแต่น่าสนอแค่ อากูแม่เสีย
ต่อเนื่องกันเลยครับผมช่วงนี้พิเศษกับแก๊งนางฟ้าด้านหน้าเวทีด้วยแล้วกันนะครับผม แม่ห้างแม่ห้างเด้อ Yeah.
One, two, three, ไป
อาปลื้มใจจังแล้วเจอไม่ห่างแสงจันทร์เต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้แล้วเคยสาวโตหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์แต่ก็พอใจที่เคยกับเรามาปล่อยให้ย้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงก็
จับจันนะจับพิมพ์ใจมองแต่แล้วมาดูเพิ่มอันปืนไปคงล้านแหลกลานไปนะปังพัวพันไลไปห้างมหาเสน่ห์เด็กพอทันสารนักเรียนมอ
ไม่ห่างก็จองยังเป็นนักสอนที่ต้นมา
โอ้น้องไอ้มืดบอตอนจันและตาไม่ห่างบนยามตาไม่เงยเคยมีแฟนตาตามมาธรรมดาละเกินแล้วว่านักกันเลยเคยแพ้หอกเคยกอดเขาพอว่าจะเป็นจะขารักอาที่หาเไว้กับพ่อบางเด้อน้องที่ไอ้บางเตยไม่ห่างคนไทย เอาตั้งไปจะได้แค่ไก่ได้พูดได้คุยเอามาตุยตุยจะโทรมาโทรกับหูเลยน้องได้ยินแล้วก็เป็นไม่ห่างได้พอได้ฮานี่ก็ท้องประสบการณ์ฉันคงมากพอแต่เป็นน้องก็เลยนิยมนิยมนิยม อยากได้นักลุ้นอยากลองจากจอมันคู่ตามส่งไม่ห้างในเต้าตาคงมันถึงเวลานั่นแหละแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาแบบไม่ปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
คำเอ่ยโอวาตาไม่ห้างกระนางนี่นามีดีอีลีเดือตรงปนาหน้าไปแล้วก็ปีนี้พี่ต่างกาขออ่างเธอถึงยอมเพื่อนไม่กับมาหลายคนก็ตามต่างมันบอกพังต่างต่างมันบอกห่างให้จะมาทอด้วยน้องพี่อย่างน้องที่มีงามไม่ห่างกันแหละ โยกเข้าไปโยกเข้าไปเอาเฮ้ยเฮ้ย เอาตั้งไปจะได้แค่ไก่ได้พูดได้คุยเอามาตุยตุยจะโทรมาโทรกะโหเลยน้องน้อยกินแล้วก็เป็นไม่ห่างได้พอได้ห่างนี่ก็ทอประสบการณ์ฉันคงมากพอแต่เป็นน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยม
อยากได้นักลุ้นอยากลองจับจองมันคงตามส่งไม่ห่างไอ้เต้าตาคงมันถึงเวลานั่นแหละแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกแม่ปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่
เอวมา เอวมาเอวมา คำเอ่ยโอวาตาไม่ห่างและก็ตามไม่ได้ มีเดียอีดีเดียตรงมาตา หน้าเป็นแล้วก็เป็นปีปีตองกาพอออกเลยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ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  อ่ะก็ถึงจอขึ้นไงก็มาหลายคนก็ต่างต่างมันบอกหังต่างต่างมันบอกห่างให้จังมาทอด้วยน้องพี่ยังเพิ่มชีวิต
จำแม่หางเด้อ ยกไว้ยกไว้ไปรุ่นจ้า ช่วงนี้สไลด์พี่ทุกท่านด้วยกันนะครับผมในตรงนี้ฮักคอยเจนฮักคอยเจนจ้า มันหัวใจของพี่ตอนที่เธอจะไปที่วันไปไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเธอนั้นคนกันตัวเธอจะไม่เคยเอาแท้แต่มีซองมันคงสบายแล้วเขียนจดหมายมันให้คุณพอเอาไปอยู่คงได้ดีอันนี้เธอที่มาให้ลองฉันรอแล้วมันนานมามาที่มาที่ก็ไม่เธอพอ
ฮักคอยเจน ฮักคอยเจน ฮักคอยเจน
ฮักเขาไว้ฮักเขาไว้เธอนี่ฮักเขาไว้ ผมอยู่ในสองไฟหน้าบ้านฉันก็ไม่แทงเดียวก็ไรเคยตายน้องนี่เขาบอกชีวิตบ้าเชเป้เป้ตัวเองฮักขอฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊บอกว่า
วันนี้เจอกับ
มาอนุมันน่าจะได้บางทีเมื่อบางแต่วันนี้แล้วก็มีดนตรีแล้วก็มีเสียงเพลงว่าจะไม่ว่างหัวตาต้องถึงกันเองสเปซตัวเองฮักขอฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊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 ฮักฮักขอ
ฮักขอไอ้เจ๊ฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักขอ
ฮักขอไอ้เจ๊ฮักฮักขอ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 ฮักขอไอ้เจ๊
เอาเฮ้ยเฮ้ยมา
ย่อมา เธอจะไปอยู่ตรงวันที่หัวใจวังเวงตอนที่เธอจะไปวันไปเรือเธอว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะไอ้เธอแล้วใช้แล้วไม่พอ
ไปอยู่ตรงตะ
มาจดหมายมาให้ผมพอเอาไปอยู่กรุงได้ดีอนุที่ชีวิตมันเพียงพอดูรอจะมาดังหน้ารอมันที่มาที่ก็ไม่เพียงพอฮักขอไอ้เจ๊ฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักขอฮักขอไอ้เจ๊
บางคนก็ไป
จนไรเคยตายน้องแน่เขาบอกถึงบ้านเจ๊เป้เป้ตัวเองฮักขอฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊
หัวได้เจอกับมา
อนุมันนาอะไรบางปีเมื่อมาไปวันนี้แล้วก็มีดนตรีแล้วมีเสียงเพลงว่าจะไม่ว่างหัวตากันเหลือกันเองสเปซตัวเองฮักขอฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮัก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 ฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ทำไมบนเวทีมีแต่คนพิการทั้งนั้นเลยวะ
เอาเลย
ท่าเต้นท่าเต้นฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮักฮักขอฮักขอไอ้เจ๊ฮัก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 
โอ้โห
ขอฮักขอไอ้เจ๊
ไม่ได้หักคอไอ้เท่งหรอกเนาะ
หักคออะไร
คอหักนี่แหละ ต่อเนื่องกันเลยครับผมมาช่วงนี้อาจารย์คนโสดทุกท่านนั่นแล้วกันนะครับผม
ว่าก่อนเคยละผูกเพียงเคียงจัน น้องคบกันสุขสันต์สวรรค์ชูความรักของเราเป็นสีเหลือง
รักเราเป็นสีกิโล
อาเชิญชูระอยู่ได้ไม่นาน รักเราลาวนั้นสวรรค์นมความเป็นกรรมสองพี่ต้องกลม
เอาเวรกรรมมากับเพกรรมละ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 
สวรรค์นมมาถล่ม เพียงเธอไอ้น้องผมเยอะไอ้น้องสาวคนนี้ที่ว่าเป็น รักเราทำไมสวิงไปหลงลมลิ้นเจ้าลาเป็นผมยาว มาเจ็บใจเจ็บใจเหลือไม่พอ เจ้าชมรูปหล่อเสียงดี มันบาดใจบาดใจเหลือทีจากอย่างนี้หุ่นอย่างพี่ต้องมือเด้อ เจ้าลาเป็นผมยาวเอาว่าชูที่ไปโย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  โย โย เคยชมว่าพี่มาเป็นก็เป็นแฟนไว้กลัวไม่กลัวใจ บัดนี้กลับมองว่าน้องนักไม่เอาเนี่ย
เราเปรียบเหมือนว่าน้องบอลก็ไม่เอาไหน
ชื่นใจระเมื่อยามได้เจอ ครั้งยังเคยร้องเพลงให้น้องฟังบัดนี้กลับเมินว่าน้องจุกก็ไม่ดัง
เราเปรียบเหมือนว่าพี่คุณก็ไม่ดัง
โอ้ยไม่อยากฟังแล้วไม่อยากได้ยิน เพียงเธอไอ้หนุ่มผมเยอะไอ้น้องอาสาวเราลืมดีว่าเป็น รักเรามันทำไมจะเว้นไม่ลงลมลิ้นตั้งเวลาเป็นผมเยอะ มาเจ็บใจละเจ็บละใจเหมือนไม่พอเจ้าชมรูปหล่อเสียงดี มันบาดใจบาดใจเหลือทีจากอย่างนี้หุ่นอย่างพี่ต้องมือเลย
ครับผมหมดรอบกันก่อนตรงนี้นั่นเองนะครับให้ทุกท่านได้พักเบรกตัวนี้สักหนึ่ง อะไรนะ สาวบางโพอีกแล้วนะพี่นพเมื่อกี้เพิ่งสาวบางโพไปนะฮะ <laughs> ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับนะครับนะก็ผ่านไปอีกหนึ่งช่วงด้วยกันนะครับนั่นเรียกว่าจัดหนักๆให้กับแนวร่วมสมัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเบรกถัดไปนะครับนะก็เรียกว่าอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว Midnight for You กันกับพวกเรามังคุเทศโปรโมชั่นแล้วด้วยนั่นเองนะครับอย่างก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับทุกทีมงานเลยนะครับ FC ของพวกเรามังคุเทศนะครับและน้องๆนางรำนะครับนะทั้ง3ทีมงานในค่ำคืนนี้เลยนะครับและขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับและที่มาเรียกว่าร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญกันด้วยสำหรับทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันท่านใดที่เรียกว่าว่างเว้นจากภารกิจนะวันพรุ่งนี้ก็ เวลา 9:45 น.นะครับหน้าฐานะพิธีการยกช่อฟ้านะครับวัดชัยนาด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับนะหากใครว่างเว้นจากภารกิจก็เรียนเชิญได้นะครับแล้วก็สำหรับค่ำวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทีมงานท่านเจ้าภาพด้วยนะครับนะทั้งสองท่านกับคุณพ่อน้อยแล้วก็คุณแม่ทองใบนะครับนะกราบขอบคุณด้วยแล้วกันที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจในโอกาสตรงนี้นะครับรวมถึงทางด้านของประธานดาด้วยนะครับนะผู้ติดต่อประสานงานนะครับนะมาในโอกาสตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องกราบนมัสการด้วยนะครับท่านเลขา